นี่ครับมาพร้อมถุงกอล์ฟครับ โอ้โหมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยครับ วันนี้แตกเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ ป๊าด วันนี้มาอย่างล้นหลามครับ ด้านทางออกหมายเลขสี่แทบเดินไม่ได้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ทั้งชาวญี่ปุ่นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับพี่น้อง ด้านทางออกหมายเลขสี่นี่ครับคั่งนะครับ เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand มาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับ Welcome to Thailand ครับ โอ้โห ด้านทางออกหมายเลขสี่คับคั่งเดินแทบไม่ได้ครับ ฟ้าดีโท โอ้โหพี่น้องเบิร์ดครับ คนเต็มนะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ เอาข้าวของมา สามสี่ ใบเนาะนี่ครับเต็มนะครับ เนี่ยหอดพูนครับ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับ ป๊าดด้านทางออกหมายเลขสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ คนเต็มนะครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ โอ้โหมาอย่างล้นหลามนะพี่น้องมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ ป๊าดดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มแล้วก็มาอัปเดตเหตุการณ์นะครับอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ โอ้โห วันนี้มาอย่างล้นหลามเนาะมาเที่ยวเมืองไทยครับช่วง high season ครับพี่น้องนี่ครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็มีทั้งชาวเอเชียเนาะเป็นชาวจีนครับเป็นชาวฝรั่งครับ ยาวหอดพูนครับ โอ้โห มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ วันนี้คือวันที่สิบสองธันวาคมครับพี่น้องนี่ครับ เปิดกลับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ป๊าด เยอะจริงๆครับ โอ้โห Welcome to Thailand นะครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ เมืองแห่งเสรีภาพเนาะ ก็สามารถไปได้ทุกที่ครับ เมืองไทยนะครับ อือหือนี่ครับ ตอนนี้บอนัสตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย มารอบเลิกก็ตื่นเต้นเนาะ เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็สุขใจนะครับ สุขเจอสุขใจหลายครับนี่ครับ อือหือ วันนี้ เอฟ ซี ก็บอกให้มาเนาะ เอฟ ซี บอกให้มาอัปเดตเหตุการณ์ครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ โอ้โห มองที่ผมยืนนี่ก็คือชั้นสามครับพี่น้อง ชั้นสามประตูสามครับนี่ครับ ชั้นสาม ประตูสามครับ เป็นทางออกหมายเลขสามเนาะนี่ครับ ป๊าด มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ อือหือ วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดครับขาเข้าครับ วันนี้มาขอเปิดคลิปที่ชั้นสามนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะนี่ครับ เป็น เค เอฟ ซี ครับ ป๊าดเอาข้าวเอาของมาเยอะจริงๆครับ มาแบบนี้ต้องอยู่หลายวันแน่นอนครับ เอาเงินมาให้คนไทยเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โห ต่อคนนี่คิดว่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นเนาะ ต่อเดือนนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ เยอะจริงๆครับ ด้านนี้เป็นทางลงครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ รู้สึกตื่นเต้นพี่น้อง มารอบเลิกกันตื่นเต้นนะครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยกัน สุขเจอสุขใจแทนคนไทยนะครับ แทนพ่อค้าแม่ค้าเนาะ การค้าการขายก็จะคึกคักนะครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับ อันนี้เป็นชั้นสองประตูสามครับ เต็มนะครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ป๊าดเอาข้าวเอาของมาเยอะจริงๆครับ โอ้โห วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดครับแดงเต็มบอร์ด อือหือ มาจากฮานอยกวางโจวฮ่องกงโอซาก้าสิงคโปร์ทากา นิวเดลีหนานกิงไทเปริยาด ซิดนีย์เวียนนา ย่างกุ้งนาโกย่า โอ้โหดาก้า คุนหมิงครับพี่น้อง มาจากสุบอนเนาะ นี่ครับเต็มนะครับ อือหือนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห ยาวหอดพูนครับพี่น้องนะครับ เต็มนะครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือนี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็คล้ายชาวอาหรับเนาะนี่ครับ ด้านนี้คล้ายชาวอาหรับครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ มารอรับนักท่องเที่ยวครับ อือหือ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ โอ้โห อันนี้เบื้องแล้วกับคล้ายชาวเวียดนามเนาะพี่น้อง คล้ายชาวเวียดนามครับ นี่ครับ เอาข้าวของมาเยอะจริงๆครับ อือหือ นี่ครับ โอ้โห มาอย่างล้นหลาม มาอย่างมืดฟ้ามัวดินครับ พี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับ สุดหูสุดตาครับ ออกมาอีกแล้วครับ ชั้นสองประตูสามครับ ชั้นสองประตูสามครับ อือหือ นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห เหนี่ยวหอดพูนครับ เหนี่ยวหอด ทางออกหมายเลขสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ นี่ครับ อือหือ นี่ครับ ตอนนี้เป็น meeting point meeting point เป็นจุดนัดพบครับ โอ้โห เอาข้าวเอาของมาเยอะจริงๆครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ โอ้โห ได้มาแล้วก็ต้องพาเข้ามาชมนะพี่น้องนี่ครับ พาเข้ามาชมครับ ภาพแห่งความภาคภูมิใจครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็หน้าตาคล้ายชาวจีนเนาะนี่ครับ ขายทัวร์จีนครับ เต็มนะครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ป๊าด นี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ เบื้องหน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับ ลายซื้อครับ เต็มนะครับ
ปล่อยเลยนะคะ
อือหือ นี่ครับ
เห็นรูปแล้วใช่ไหมพี่
โรงแรมจะพอไปเนาะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มาอย่างเยอะครับ อือหือนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับพี่น้อง นี่ครับ ออก ออกมาอีกแล้วครับ รอบบ่ายสามโมงคนก็เยอะครับ นี่ครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ช่วงนี้ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยหลายเนาะ ช่วงไฮซีซั่นครับ ช่วงใกล้วันคริสต์มาสนะครับ มาเห็นแล้วก็สุขเจอสุขใจเนาะนี่ครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็สุขเจอสุขใจเนาะ การค้าการขายการเงินการทองก็จะดีนะครับ โอ้โห มาแบบนี้จะมีโรงแรมให้ไหมเนาะครับ ป๊าด ออกมาอีกแล้วครับ อือหือ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ ดูหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่น แต่โซนนึงก็น่าจะมีคนไทยเนาะพี่น้อง โซนนึงก็น่าจะมีคนไทยครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องเต็มนะครับ ออกมาอีกแล้วครับ ชุดสีม่วงนี่ สาวการบินไทยเนาะ ชุดสีม่วงครับ ป๊าดดีครับเต็มนะครับ มาอย่างเยอะครับ ด้านนี้ก็ฝรั่งครับ ด้านพุ้นกับฝรั่งครับ โอ้โห รายได้จากการท่องเที่ยวของไทยนะพี่น้อง ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ โอ้โหครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับ สามสี่ใบครับกระเป๋าครับ ออกมาอีกแล้วครับ Welcome to Thailand นะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ
อะไร
ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนพี่น้องนะครับ มาแล้วก็มีแต่ความสุขใจเนาะสุขเจอสุขใจครับ ว้าวใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนี่ครับ ปืนใหญ่ครับอาร์เซนอลครับ โอ้โหใส่เสื้ออย่างนี้ ถูกใจบอนัสครับ หน้าตาคล้ายชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นครับ ด้านพื้นเป็นสาวฝรั่งครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ คนไทยก็มีมิตรไมตรีที่ดีครับ ก็ทำให้ชาวต่างชาติก็ชอบมาครับเพราะว่ามาแล้วก็มีแต่ความสุขเนาะ สุขเจอสุขใจนะครับแล้วก็ สามารถไปได้ทุกที่ครับเมืองไทยครับ เมืองแห่งเสรีภาพครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับ บางคนก็เอาไม้กอล์ฟมาครับ โอ้โหแสดงว่าชาวต่างชาติชอบมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยเนาะนี่ครับพี่น้อง เป็นไม้กอล์ฟครับ เบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่นครับ มาตีกอล์ฟที่เมืองไทยครับ เป็นชาวญี่ปุ่นครับ มาพร้อมถุงกอล์ฟครับ ไม้กอล์ฟครับพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ไม้กอล์ฟครับโอ้ แสดงว่าชาวต่างชาติชอบมาตีกอล์ฟเนาะ โอ้โห มาตีกอล์ฟที่เมืองไทยครับ ออกมาอีกแล้วครับ เต้นนะครับ ไม้กอล์ฟทั้งนั้นพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ด้านนู้นก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหพี่น้องนะครับมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับ เยอะจริงๆนะครับ ในคลิปนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ แค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนก็อ้อได้หลายทางเนาะ อ้อได้หมายเลขห้าหกเจ็ดแปดนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง อ๋อดูครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ Welcome to Thailand เด้อครับพี่น้องครับ อือหือครับ เป็นชาวฝรั่งครับ เบิ่งแล้วก็ด้านนี้ก็ขายชาวอินเดียครับ อือหือ ปาด มาอย่างล้นหลามพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มาแล้วก็สุขเจอพี่น้องเอ้ยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องคนไทยมีความสุขเนาะ โอ้โห มาแบบมือฟ้าโมดินครับ ด้านทางออกหมายเลขสีนี่ครับข้างนะครับ อือหือนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับ โอ้โห หอดพูนครับ ด้านทางออกหมายเลขห้าหกเจ็ดก็เต็มครับ อือหือ นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้อง เมืองไทยใครก็อยากมาเนาะ บ่าวนัดไม่ได้อวยนะครับ ก็ขอให้ภาพนี้คือหลักฐานยืนยันเนาะ ว่าชาวต่างชาติชอบมาเมืองไทยครับ หลายคนก็บอกว่าผมอวยเนาะ แต่นี่คือความจริงเด้อครับพี่น้อง ความจริงครับ โอ้โห
他们的阶级柜台的嘛。
อยากขอพูดครับ
你你你
เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห นี่ครับ เอาของมาเยอะมากครับ คิดว่าอยู่ถึง วันปีใหม่แน่นอนครับ อือหือ ออกมาอีกแล้วครับ ว้าว อือหือ เบิ่งหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะ นี่ครับมาพร้อมถุงกอล์ฟครับ โอ้โหมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยครับ วันนี้แตกเรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ ป๊าด วันนี้มาอย่างล้นหลามครับ ด้านทางออกหมายเลขสี่แทบเดินไม่ได้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ทั้งชาวญี่ปุ่นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับพี่น้อง ด้านทางออกหมายเลขสี่นี่ครับข้างนะครับ เดินแทบไม่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand มาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับ Welcome to Thailand ครับ โอ้โห ด้านทางออกหมายเลขสี่ครับข้างเดินแทบไม่ได้ครับ ฟ้าดีโท โอ้โห เดินแทบไม่ได้พี่น้องนี่ครับ หมายเลขสี่ครับ อ๋อนี่ครับ โอ้โห ออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนเนาะ หรือว่าชาวไทเปนะครับฮ่องกงนะครับ แล้วก็ชาวฝรั่งครับ โอ้โห ออกมาอีกแล้วครับ มืดฟ้ามัวดินครับ
林哲宇好雷哦！
นี่พี่น้องเพื่อนนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ มืดฟ้ามัวดินครับ ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ โอ้โหนี่ครับ อือหือ
对啊，我觉得就转现金啊，我觉得这够我们现场花，你懂吗？这几天花够。
他们换五万三，我们换五万二。你说如果我们信用卡可以刷返点。
โอ้โห
他们都是一趟只花一万块，这有五万，可以来五次。对啊。
ตอนนี้บอนัสตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยมือไม้สั่นครับ มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ โอ้โห มาอย่างเยอะครับ
刚刚美金，因为我要算你要拿多少，不然不然我不知道要拿多少。
ป๊าดหอดพูนครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อย วันนี้แตกของจริงครับ โอ้โห ช่วงไฮซีซั่นครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องนี่ครับ อือหือ สุดจะบรรยายมากครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เอาของมาเยอะมากครับ สี่ห้าหกใบครับกระเป๋าครับ โอ้โห โอ้โหครับ เป็นชาวจีนครับ โอ้โหพี่น้องผมตื่นเต้นครับมารอบเลิกอะสุขเจอสุขใจครับมาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับ อือหือนี่ครับ นี่คือเงินทั้งนั้นครับ เอาเงินมาให้คนไทยครับ โอ้โห มาอย่างเยอะครับพี่น้องนี่ครับ ป้าดนี่ครับ กระเป๋าสี่ห้าหกใบครับต่อคนครับ เอาบัตรนี้ก็จะขอพา เอฟ ซี ขึ้นไปชมภาพมุมสูงนะครับ และก็จะได้กล่าวลาเนาะนี่ครับพี่น้อง ป้าดนี่ครับ เต็มนะครับ วันนี้แดงเต็มบอร์ดครับ วันนี้แดงเต็มบอร์ดโอ้โห ชั้นสองขาเข้าครับ อือหือ มาแบบมืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ
艺术感里面的时候，
นี่ครับ แฟนคลับอาร์เซนอลครับปืนใหญ่ครับ โอ้โห วันนี้ใส่เสื้อถูกใจบอดัสมากครับ ใส่เสื้ออาร์เซนอลครับ
应该说，比较比如说比较没有，那你说场景的话，
นี่คือภาพมุมสูงถ่ายจากชั้นสามครับ ว้าวนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งมากินข้าวครับ เบอร์เกอร์คิงไชน่าทาวน์ครับ หอมเด้พี่น้อง หอมห่วยๆครับ ด้านนี้เป็น เค เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา เกือบสี่สิบนาทีครับ ของวันที่สิบสองครับ ด้านนี้เป็นชั้นสามประตูสามครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมภาพมุมสูงอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลานะครับ ชั้นสามประตูสามครับ โอ้โห ป้าพี่น้องมืดนะครับ มามืดฟ้ามัวดินครับ ป้าด อือหือ ทำไมใครก็อยากมาเนาะนี่ครับ ทำไมใครก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โห เยอะมากครับ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ เป็นหนุ่มฝรั่ง ด้านนู้นเป็นชั้นสี่ครับพี่น้องเป็นขาออกครับแต่ไม่ขอเข้าไปนะครับชั้นสี่ครับ วันนี้ก็แค่ตั้งเจอพาพี่น้อง เอฟ ซี มาส้มที่ชั้นสองเนาะ ชั้นสองขาเข้าเมืองไทยครับ โอ้โห ขอซูมนะครับ ป๋าพี่น้องเบอร์นะครับ ด้านทางออกหมายเลขห้าหกเจ็ดแปดครับเต็มครับ อือหือ มาอย่างล้นหลามเนาะวันนี้ครับ โอ้โห นี่คือเมืองไทยพี่น้องนี่คือเมืองไทยนะครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวครับ โอ้โห คนเต้นะครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับโอ้โห ผมมารอบนี้ก็สุขเจอสุขใจครับก็ตั้งเจอผ้า เอฟ ซี เนาะมาส้มภาพบรรยากาศนะครับว่าจะมีชาติต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบอสนะครับ แต่ก็มืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องนี่ครับ เมืองไทยใครก็อยากมาครับ โอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand โอ้โห มืดฟ้ามัวดินของจริงครับวันนี้ครับ บ๊ายบาย